ช่วงตะลุยมาฝากตอนนี้นะคะ เรามีภาพยนตร์ไทยนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยเนี่ยมาฝากกันด้วย
ครับผม เออใช่ครับ
ตอนนี้น่าสนใจมากนะคะ
น่าสนใจมากครับว่าตอนนี้นะครับน้องเบนผู้กำกับโอ้โหหลายท่านมากเลยนะครับเขาติดต่อพี่มาว่าให้ไปเล่นหนังครับ
ค่ะ อุ้ยเหรอคะเรื่องอะไรอ่ะ
เบื่อมากไอ้เรื่องนี้ยังไม่ตั้งชื่อนะครับแต่ว่าในบทบาทนี้คือต้องแก้ผ้าเล่นเลยครับ ว่าไอ้เราก็แบบว่าไอ้เราก็ฟิตหุ่นก็แบบว่าก็โอเคหุ่นเราก็โอเคอ่ะ
โอ้
นะพี่แก้ออกมาก็โอเคอ่ะก็โอเค
โอ้เหรอคะแล้วรับรับรับหรือเปล่าคะ
ไม่รับเหรอครับรับตัวเองยังไม่ไหวเลยครับแก้ผ้าเล่น
รับเล่น โอ้ไม่กล้าดูตัวเอง
ส่องกระจก ส่องกระจกยังแย่เลยพี่
โอ้
ส่องกระจกยังแตกเลยใช่ไหม
โอ
เหร้อ
พี่นุ้ยอ่ะ
ฮะ
พี่นุ้ยเออตอนนี้ผมก็เห็นว่าพวกพี่ๆศิลปินตลกนี่เขาก็ไปเป็นผู้กำกับกันเยอะเนอะ
อ่าอ่า
ครับ
คิดบ้างไหมคิดอะไรเป็นไหมทำอะไรแบบนี้
โอ้โห
เอ้า
<laughs> ยังไง
ตกลงถามหรือด่าเนี่ย
ถามหรือด่าเนี่ยงง
คนเรามันก็มีสมองด้วยกันทั้งนั้นแหละครับมันก็มีเซนส์ของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นแต่ถ้าจะให้ผมไปพูดกำกับเนี่ยผมบอกตรงเลยอย่าดีกว่านะครับ
ค่ะ
ๆทำไม
เพราะว่าปัจจุบันนี้ชีวิตตัวเองยังกำกับไม่ค่อยจะดีเลย
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะตะลุยมาฝากของเรานะคะจะไปตะลุยห้าอันดับภาพยนตร์ไทยที่เรียกได้ว่าทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์หนังไทยเลย
เออ
โอ้โห
ห้าอันดับของเราจะเป็นหนังเรื่องอะไรบ้างไปชมค่ะ
ช่วงตะลุยมาฝากในวันนี้เรามีห้าอันดับหนังไทยทำเงินร้อยล้านจากอดีตจนถึงปัจจุบันมาให้ชมกันครับ เริ่มจากอันดับห้ามือปืนโรคพระจันทร์หนังดังจากค่าย อาร์ เอส Film ที่สามารถกวาดรายได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทหนังออกแนวบู๊ตลกขบขันที่มีสุดยอดดาวตลกชื่อก้องฟ้าเมืองไทยมาปะทะบทบาทกัน และร่วมโดยพระเอกชื่อดังเต๋าสมชายเข็มกลัดเรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับฝีมือดีอย่างต้อมยุทธเลิศ อันดับสี่ได้แก่แฟนฉันหนังม้ามืดนอกสายตาจากสามค่ายพันธมิตรดัง จี เอ็ม เอ็ม Picture Thai Entertainment ฮับโฮหินฟิล์มซึ่งสามารถโกยรายได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทนอกจากรายได้ที่ถล่มทลายแล้วยังสามารถแจ้งเกิดดารารุ่นจิ๋วหลายต่อหลายคนภายใต้การกำกับของผู้กำกับหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงถึงหกคน มาถึงอันดับสามกันบ้างครับได้แก่เรื่องนางนาคหนังเก่าที่นำมาสร้างใหม่โดยผู้กำกับชื่อดังนนทรีนิมิบุตรผ่านนักแสดงนำเจ้าบทบาทสายเจริญปุระและวินัยไกรบุตรได้อย่างลึกซึ้งจึงทำให้หนังโกยเงินได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเจ้าของอันดับสองได้แก่ภาพยนตร์เรื่องบางระจันสามารถกวาดรายได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาทหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชาวบ้านบางระจันที่ต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านและชีวิตของตนเองให้รอดพ้นจากเงื้อมือของพม่า และเรื่องนี้ยังเป็นการแจ้งเกิดของนางเอกหน้าใหม่อย่างตั๊กมงกตคงมาลาอีกด้วยครับ ส่วนสุดยอดหนังไทยที่สามารถทำรายได้นำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งถูกต้องแล้วครับ สุริโยไทยหนังเรื่องนี้เขียนบทและกำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหลังจากได้ทราบผลห้าอันดับหนังไทยร้อยล้านกันไปแล้วต่อไปเรามาฟังความรู้สึกของผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหนังดังเรื่องแฟนฉันกันบ้างครับ
วิธีการที่ทำให้หนังได้ร้อยล้านเลยฮะ ไม่มีครับ <laughs> แต่วิธีหนึ่งที่ที่หาผู้หินฟิล์มทำก็คือว่าเราทำเราทำจากความรู้สึกฮะเวลาเลือกหนังเนี่ยมันต้องเป็นหนังที่พอทำแล้วเราเรามีความรู้สึกร่วมกับกับกับตัวหนังแล้วเลือกหนังในในแนวที่เราถนัด อย่างอย่างแฟนฉันเนี่ยก็เป็นหนัง แบบหนึ่งที่ที่ทีมเราถนัดสำหรับ น้องเบนซ์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วน้องเบนซ์ก็กำลังจะมามีเล่นหนังกับทางพวกพี่เรื่องหนึ่งซึ่งฝันไว้อยู่แล้วว่าอยากให้น้องเบนซ์เนี่ยไอ้น้องเบนซ์เนี่ยมาเล่นเป็นบทคนใช้ครับ <laughs> เพราะว่าด้วยผิวที่แบบ ใช่ไหมฮะผิวแทนก็เรียกแทนไม่ใช่ค้ำนะฮะแล้วก็บุคลิกต่างๆผมผมรู้สึกว่าอย่างกรณีน้องเบนซ์เนี่ยน่าจะสวมบทบาทการเป็นคนใช้ได้
ยอดเยี่ยมไม่ขออะไรมากไม่เรื่องมากค่ะแค่ค่าตัวสักแปดหลักพอเลย
นี่ทำไมสวยแล้วยังเป็นคนงกอย่างนี้งานก็เยอะอยู่
ไม่ไหว อ้าว
ว่าน้อง
แล้วอะ
ทำงงทำงานอะ
อีกแล้วว่าน้องอีกแล้ว
แหมไปเรียกตั้ง
เนาะ
เออ
แปดหลักเก้าหลักนี่ฮะเสียครับถ้าสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับ สาวสวยลูกหนึ่งครับตักลีลาสุดยอดฮะ
เนี่ยเนี่ย
ครับผม แล้วบอกเลยว่าแหมเธอเล่นได้แบบลูกเล่นแพรว
ไอ้เดี๋ยว นี่ไอ้พูดอย่างเงี้ยผมว่าฟังแล้วมันรู้สึกว่าขายเมียกินยังไงไม่ทราบนะครับพี่นุ้ย
ๆโอ้โหใช้คำว่าขายเมียกิน
เออ
เอ็นี่คุณเห็นผมเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีฤทธิ์มากมาย
เอาละค่ะเอาละค่ะอย่างนี้ดีกว่าปีนี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะจะทำภาพยนตร์เรื่องไหนนะคะก็ถึงแม้ว่าจะได้รายได้ดีหรือว่าไม่ดียังไงก็ช่างมันเถอะนะคะขอ
พอแล้วพอแล้ว
ครับ
ให้ตั้งใจทำก็แล้วกันเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชมรายการของเราอยู่และคิดว่ามีเรื่องเด็ดๆจะให้เราไปตะลุยนะครับโอ้โห
อ๋ออะไรล่ะพี่อะไร
เขียนครับเขียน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 นะครับเขียนเรื่องราวของท่านนะครับมาบอกกับเราได้นะครับที่อยู่กำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้
เขียนเขียน ค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เลย
อ่าแล้วก่อนจากกันในวันนี้นะครับนุ้ยก็มีคำกล่าวเด็ดๆในวันแต่งงานของคู่บ่าวสาวมาฝากด้วย
โอ้
อ๋อ
เยี่ยม
นะครับวันนั้นเจ้าบ่าวเขาขึ้นไปกล่าวนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ขอบคุณแขกในงานด้วยที่มาร่วมอวยพรกันแต่กล่าวแบบเมาๆครับเพราะกินเหล้าไปเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
อ่า
เลย
ค่ะ
เขาว่าไงครับ
นะฮะเขาก็บอกว่าพอเจ้าบ่าวจับไมค์ได้เขาก็พูดว่าวันนี้ดีใจที่ได้เมีย
อืม
อืม
เคยได้เสีย กันมาแล้วก็หลายหน
อ่า
วันนี้ดีใจที่มีเมียเป็นตัวตน
อ่า
แต่ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มางาน
อ่
อ่า
พอ
า
ดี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 
เมียได้ยินเท่านั้นแหละโอ้โหหน้าแดงกล่ำเลย
โกรธเหรอ
เมาด้วยกระชากไปจากเจ้าบ่าวไปเลยปุ๊บ
โอ้โห
พูดสวนเจ้าบ่าวเลย วันนี้ดีใจที่ได้ผัว
อ่า
อืม
เคยเสียตัว มาแล้วก็หลายหน
เฮ้ย
โชคดีวันนี้มีผัวเป็นตัวตน แต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ได้จำ
นี่
ยังไงเนี่ย
พูดกันไปได้
อย่างนี้มันต้องเลิกกันเลยนะเบนเนื้อฟังอย่างนี้แล้วพี่ว่าต้องเลิก
เออหนู โอ้ตกลง
ก็ไม่ถึงกันเลิกนะฮะลงมาก็ต้องเคลียร์กันหน่อยแหละครับก็ผมถึงบอกไงว่าคำพูดคนเราเนี่ย
เคลียร์
อย่างนี้ไม่ดี
มันทำร้ายจิตใจกันได้ถ้าคิดจะเป็นคู่กันแล้วอยู่กันแล้วเนี่ยมันจะต้อง
เนาะ ให้อภัยกันเนาะเออเออ
ปิดบังให้อภัยกันมั่งอะไร
ปิดบัง
อย่าไป
ที่ไม่น่ามา
อ่า
คุยมัน
เรื่อง เอา
อะไรเนี่ยทำรายการอยู่นะทำรายการอยู่
โทรศัพท์ฮะโทรศัพท์ เว้ย อะไรนะ ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ปิดรายการอยู่ฮะ
เอาเดี๋ยวทำเดี๋ยวนี้นี่ปิดรายการก่อนดิ
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียโทรมาเมียโทรมา
เอา
อ้าวตายเลยหมดกันอ่ะเราปิดเลยดีกว่าเราปิดเลย
อะไรเนี่ยตักอะไรเนี่ย ก็บอกแล้วเมื่อคืนเลิกตีสาม
เอาละค่ะ โอ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บเดียวนะ
เอออะไรเนี่ยอย่าลืมนะครับต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับคนเรามึงอะไรนักหนาเนี่ย
เอาละค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะไว้พบ
พูดไม่รู้เรื่อง
ไว้พบกับเราได้ใหม่นะคะวันเสาร์บ่ายสามโมงนะคะกับรายการตะลุยเรื่องเด็ด
เอาเลยเอาเลย ตะลุยเรื่องเด็ด วันนี้ลาไปก่อนครับ
อะไรเนี่ยอะไร จะใจเย็น
ตะลุยเรื่องเด็ด